การถ่ายบางสิ่งบางอย่างเนี่ย มันต้องมีคนจำกัดไหมว่า ห้ามทำอย่างนั้นห้ามทำอย่างนี้นะครับ มันไม่มีหรอก นะฮะแต่ว่ามันมีคนจำกัดไง นะครับ ถ่ายรถไฟเนี่ยมันผิดข้อหาอะไร ผมก็อยากจะรู้ผิดพรบคอมหรอ แล้วมีการบอกอีกว่าทำให้ภาพลักษณ์รถไฟเสียหายมันเสียหายตรงไหนดูนะไม่ได้ไปทำอย่างนี้ดูนะ ไม่ได้ไปทำอย่างนี้ถูกไหม มีแค่มือแล้วก็โทรศัพท์ที่ถืออยู่ ถ้าเกิดว่าผมปาโดนผู้โดยสารเนี่ยเออนั้นอ่ะผมผิดเต็มๆเหมือนเป็นข้อหาทำร้ายร่างกายด้วยนั้นนะอันนั้นน่ะ แต่นี่ ถูกกระทำโดยการสาดน้ำ ผมเข้าใจแต่ว่าอารมณ์ร้อน ไม่ได้เหมือนเด็กคนอื่นเนาะไม่ได้เหมือนผู้ใหญ่คนอื่นเนาะ เป็นคนปัญญาอ่อนคนนึงอะอะเอาง่ายๆยอมรับตัวเองเลยว่าเป็นคนปัญญาอ่อนคนนึง ที่บ้ารถไฟเนี่ย นะครับ คนเราเกิดมาทั้งที ชีวิตมีแค่ครั้งเดียวจะทำอะไรก็รีบทำไปเถอะ นะครับ อยากถ่ายอยากทำอะไรทำไป นะครับ ตายไปเนี่ยไม่มีโอกาสมายืนอยู่ตรงนี้แล้ว นะครับ ตายไปเนี่ยเราแค่ความดีกับความชั่ว ไป แค่นั้นเอง เราไม่สามารถเอาโทรศัพท์ไปได้ นะครับ ก็มากันสองขบวนระหว่างรถด่วนพิเศษที่แปดกับรถธรรมดาสองศูนย์หนึ่ง นะครับสองขบวนเนี้ยจะมาเจอกันอยู่แล้วที่ชุมแสง โอเคเราต่อ รถไฟไทยเนี่ยถามว่าบางคนชอบไหมชอบ แต่มาชอบทุกคนไหมล่ะไม่ ไม่ได้ชอบทุกคนถูกไหม บางคนชอบ บางคนไม่ชอบอันนั้นก็เรื่องของเขา ถ่ายบนสถานีรถไฟเนี่ยมันผิดข้อหาอะไรวะ อ๋อผิดข้อหาว่าเจตนาทำให้เสียหายทรัพย์ เสียหายส้นตีนแหละ ถามแค่นี้แหละมันเสียหายตรงไหน อย่างเมื่อกี้ที่ผมทำให้ดูอะถ้าปาหินแล้วรวมผู้โดยสารอะเออนั้นอะผมผิด นะฮะแต่นี่มีแค่มือเปล่ากับโทรศัพท์ที่ถ่าย มันจะผิดข้อหาอะไรกันแน่ เดี๋ยวคืนนี้เจอกัน นะครับคืนนี้มาอีก นะ ถ่ายรถไฟแม่งก็ถ่ายไปเถอะ ไม่ผิดกฎหมายส้นตีนอะไรหรอก นะครับ รถธรรมดาพี่ ทางนู้นเป็นรถธรรมดาสองศูนย์หนึ่งนะครับกรุงเทพพิษณุโลก ส่วนอีกทางหนึ่งเนี่ยเป็นรถด่วนพิเศษที่แปดไม่จอดชุมแสงนะครับรถผ่าน ถามว่าหงุดหงิดไหมตรงเนี้ยหงุดหงิดมาก จะแจ้งข้อหาอะไรยังไม่รู้เลย ผิดพรบคอมเหรอมันก็ไม่ใช่ นะครับ แจ้งข้อหาว่าถ่ายรถไฟโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตมันมีเหรอไม่มี เวนเอ้ย หมั่นเคี้ยวซะแล้วกูเนี่ย ถามจริงถ้ากฎหมายนะมันมีบังคับว่าห้ามถ่ายรถไฟอ่ะ ก็จะไม่ถ่ายไง นะครับ ถ้ามีกฎหมายแบบเนี้ยผมจะไม่ผมจะไม่ถ่ายรถไฟเลย นะครับ ถ้ามีกฎหมายห้ามว่าห้ามถ่ายรถไฟโดยไม่ได้รับอนุญาต ผมจะถือว่าเป็นการขอบคุณมาก นะครับผมจะไม่ถ่ายด้วย นะฮะ ผมจะถ่ายแต่รถมอไซค์เนี่ยอะ ถ่ายสวนสนุกดรีมเวิลด์เนี่ยอะแค่นั้นจบ แต่นี่มันไม่มีข้อหานี้ นะครับมันไม่มี โอเคมาแล้วครับสองศูนย์หนึ่งน้าต้อมทางขบวน เรียกเหมือนครอบครัวหน่อย จะแจ้งข้อหาอะไรก็ไม่รู้ ข้อหาหมิ่นประมาทส้นตีนอะไรวะ โถ่เอ้ย งุนงิดนะครับไม่ใช่งุนงิด ยังคาใจอยู่เลยตอนเนี้ย อัลสตอมสี่สองศูนย์สี่ทางขบวนครับ
ที่สถานีจะมาส่งรถขบวนสี่แสน เบอร์ตัวสองหนึ่งสองรถสำนักของท่านตามลงจากขบวนท่านถึงต่อไปครับ จากรถเที่ยวเป็นชานชาลาที่สองเป็นรถธรรมดา
ช่วงนี้นะครับก็ใกล้จะปีใหม่คนก็จะเดินทางเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับนะ
พิษณุโลก
เดินทางกลับภูมิลำเนาเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับ
จ่ายไปที่เรียบร้อยแล้วบน
นะ อ่า
สองรถสำนักของท่านนำขึ้นขบวนเป็นที่เรียบร้อยครับ ทีนี้รอหลีกรถด่วนพิเศษเที่ยวรองครับ
ถ่ายรถไฟเนี่ยเพื่อเป็นการโปรโมท ไม่ได้เสียทรัพย์ นะครับเข้าใจด้วยว่าไม่ได้เสียทรัพย์เนาะ นะฮะ ถ้าปาหินนะว่าไปอย่าง แต่นี่มีแค่มือกับโทรศัพท์ นะครับ รู้สึกอัดอั้นใจมาก ตั้งแต่โดนเรียกครั้งแรกแล้ว นะครับและไม่อยากมีเรื่องด้วย นะฮะ ใครมีเรื่องกับผมบอกเลยจบยาก นะฮะ ผมก็แจ้งความกลับได้เหมือนกันว่าเขาทำผม นะฮะ ข้อหาส้นตีนอะไรก็ไม่รู้แหละ นะ โอเคมานะครับเจ้าแห่งความไวรถด่วนพิเศษที่แปดเชียงใหม่กรุงเทพ เสียเวลามาทั้งคู่ เดี๋ยวจะบอกนะฮะกี่นาที ไม่ให้ถ่ายบนนี้ แล้วจะให้ถ่ายบนไหน บนหลังคาเหรอครับ บนหลังคาตรงนี้เหรอฮะ
ต่อไปในชานชาลาที่สองเป็นรถธรรมดาเที่ยวเครื่องที่สองศูนย์หนึ่ง เราส่งผู้โดยสารสถานีกรุงเทพ
ไอ้เหี้ย เกิดมาไม่เคยเจอคนแบบนี้เลยผมอะ
โล ออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะอยู่กับผู้โดยสาร สถานีวังตาบางบุญนาคเขาไก่ลงประกบปลายทางหิน สถานีต่อไปตามลำดับ
ออกมาดูอย่างความตั้งใจ จะไปเจอหนึ่งศูนย์สองอีกนะครับล่าช้ามาร้อยกว่านาที เดี๋ยวได้เจอกัน นะครับ อ่า เห็นไหม คนก็จะเดินทางกลับเยอะนะครับนะ กลับเยอะกลับเยอะอ่าคนแน่นมาก นะครับอ่า ถ่ายตรงไหนได้ก็ถ่ายไปเถอะจะถ่ายตรงเนี้ยมีปัญหาอะไรไหมล่ะ ถามแค่นี้ นะครับ เดี๋ยวคืนนี้เจอกัน